เก็บกระเทียมป่า ลกเอาต้นมัน ไปจ้ะ กลับแล้ว
Sweet, huh? Yeah. Morning. Afternoon.
ไปจ้ะ ออกจากป่ากระเทียมแล้ว ออกจากป่ากระเทียมแล้ว ย่างต่อบัดทีนี้ สามร้อยหกสิบองศา จ้ะ โอ้บ่แม่นดอก สะเดาสะเดาสะเดา งามแล้วจ้ะ งามหลายสะอ่อน เก็บไปในตู้เย็นก็บ่ได้กินอยู่อ้ายว่าอย่าเพิ่งไปเก็บเจ้า กินในตู้เย็นก่อนว่าซั่นเลยบ่ได้เก็บ <laughs> ใจก็อยากได้เก็บ ใจก็อยากได้
Yeah, these are the seeds, the keys.
Yes.
Ash keys, yeah.
Ash tree.
Key. Like the door, key for the door.
Yeah. Key อ่า
Call this a key.
อือฮะ เอิ้นอิหยังกุญแจ ดอกมันหมากมัน โอ้ยสะอ่อนจ้ะดกคักดกแน่ ไปจ้ะ ไปต่อ เต็มอยู่มีแต่ต้นสะเดาแล้วจ้ะนี่ อยู่ใกล้บ้านก็หลาย พู้นน่ะ โอ้ย อยากเก็บเด้อเนาะเดี๋ยวต้นคนถือ คนแบกกระเป๋า <laughs> แท้ๆ Ash tree ตะลวกแซ่บเนาะแม่ แซ่บแซ่บ ย่างไกลเติบ ลงจากภูเขาลูกนี้ไปกับภูเขาลูกใหม่ For sale ว่าซั่น ป๊าด โถ
They have beautiful views over the valley.
สำหรับสำหรับขาย
Might be a bit too expensive for us.
ขาย คิดว่า มันจะแพงมากเลย มันจะแพงคัก ขายทา ต้นไม้ มันก็ร่มรื่น บ้านเขาช่วงนี้ละช่วง ก็จะฮอดซัมเมอร์แล้วก็เขาเจ้าก็มักย่างเลาะ นำบ้านก็ถึงว่า low season บ้านเรา ฝรั่งบ่ค่อยไปเที่ยวบ้านอื่น
Zebra.
Zebra เนาะ <laughs> ม้าลายว่าซั่นว่าอ้ายว่า
Lots of them.
โอ้ม้าลายม้าลายว่าซั่นว่า เบิ่ง ม้าโอ้ตัวบักใหญ่ ป๊าดสูงแท้วะใหญ่พร้อม ตัวบักใหญ่ เขาเจ้าคลุมเสื้อคลุมผ้าให้มา ตั้งหลายตัวจ้ะอยู่ข้างในพุ่น ไป ตามนายพราน นายพรานไปแล้วนายพราน นายพรานนำทาง ไปเที่ยว กล่องสั้น ไปย่างป่า เข้าป่าเข้าดง ใกล้สิเข้าหน้าร้อนบ้านเขา อัน เจ้าก็มาย่างป่า เข้าป่าเข้าดง ออกกำลังกาย มันร้อน อุ้ยสะพาน สะพาน เดินข้ามสะพานไป อ๋อ
Not many cars.
Yeah. รถบ่หลายจ้ะ รถบ่หลาย อู้วิวมันก็งามเนาะพุ่นน่ะ ไปต่อจ้ะไปต่อ Navigator <laughs> ผู้นำทาง โอ้ มันจ้าทางปูน ปูนจ้าทางขึ้น ปูน ไปละ ไปละภูกระดึง ภูกระดึงภูกระดึงอังกฤษ <laughs> ทางนั้นก็ไปเด้ นั่นสะสะพานย่างข้ามมาบางนึงนั่นจ้ะ ไปค่ะ ตามไป ยาวไปยาวไป โอ้ ลกต้นสะเดาป่าไปปลูกบ้านนี่บ่ <laughs> โอเค <laughs> darling <laughs> ถ่ายรูปเมีย ถ่ายอัดวิดีโอเมีย ตัวเนี้ย ถ่ายรูปทางขึ้นเขาบาง โอ้ จะไปทางนู้น โอ้อ้ายเอ๋ย มาติดทางป่ะเนี่ย ไปใจ รู้สึกว่าจะหลงทางนะคะหลงป่า ไม่รู้จะไปทางไหน โอ้ ชันทางชัน ที่ไหนก็เจอนะจ๊ะ ข้างถนนทางบ้านพระเจ้า ยังงามๆก็ถ่ายไปซะละจ้า ว้าว ข้างบ้านผู้บ่าวว่าหนึ่ง ดอกอันนี้มีอยู่สมอง ว่าหนึ่งเห็นอัน ผักเสียนป่า กระเทียมป่า โอ้ เต็มอยู่จ้ะ อันนี้ตำแยดอกนี่อย่าไปถึกมันเลยมันตับมันตอด กระเทียมป่าจ้ะเพื่อที่เก็บไป คั้นส้มผัก
There's a little baby one behind the one.
ว้าว
Can't see it. Very small one.
Yes.
I can see its head now.
Oh. Yeah, oh baby over there. พูดนะ เป็นมีผล ขาว มัว มัวอังกฤษ เว้ยบ่เห็น อ๋อ อ๋อโถ โอ้มันก็งามเนาะ อันนี้ โอ้เพิ่นเอาไปละ ตัวนี้เนาะ พักกินข้าว ผักติ้วส้มข้างทางหลายหลาย ข้างทาง มีหมาเลยจ้ะน้องแม่ โอ้ กระเทียมโอ้ผักเสี้ยน อืม คนหนึ่งรถมา นี่ยืนเขาข้างทาง ไปถึกขาไปตำ ตำแหน่ <laughs> มันตอดขา ขานิดๆอยู่เนี่ย แดดดีขนาดจ้ะ ถึงว่าที่บ้านยาม low season ประเทศไทย เขาเจ้าอยู่บ้าน ฝรั่งอยู่บ้าน เขาบ่ไปเที่ยวทางอื่น เพราะบ้านเขาก็แดดดีอยู่ บ้านเขาแดดดี จนได้ถอดเสื้อย่างพุ่นล่ะ อัน รถมารถมา Beautiful
Yeah, you need a big zoom, really. Big lens.
งามเนาะ มีตัวแม่ก็มี